สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานุวรรณหลักบ้านศาสตร์วิทยาลัยการเมืองการปกครอง เอกรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
และดิฉันนางสาวนิยดาชัยสา วิทยาลัยการเมืองการปกครอง เอกรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ค่ะ ที่เรามาในวันนี้ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จะมาหาคำตอบว่า นมจากเต้าไปอยู่ในถุงได้อย่างไร ไปอยู่ในกล่องได้อย่างไร และไปอยู่ในโรงเรียนได้อย่างไร แต่ที่เรามาในวันนี้เรามาหาคำตอบว่า นมที่เราดื่มในปัจจุบันนี้มีต้นตอมาจากไหน และกระบวนการผลิตอย่างไรค่ะ
การที่เราจะได้น้ำนมที่ดีนั้น ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวที่ดีเท่านั้นนะคะ แต่การที่เราจะได้แม่พันธุ์วัวที่ดีนั้น ก็หมายความว่าจะต้องได้พ่อพันธุ์สายพันธุ์ที่ดี และได้น้ำเชื้อที่ดีอีกด้วยค่ะ ฉะนั้นก็คือสาเหตุที่เรามาที่นี่เพื่อที่จะตามหาแม่พันธุ์ที่ดี เพื่อที่จะได้น้ำนมที่ดีมีคุณภาพ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่หน้าฟาร์มของคุณพ่อประเมินจันทศรีซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านติดภารกิจค่ะ ก็เลยได้รับเชิญตัวแทนจากลูกชายของท่านมาเป็นผู้ให้ข้อมูลค่ะ เชิญคุณปิยวุฒินะคะ จันทศรีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
กลุ่มของพวกดิฉันเป็นตัวแทนจากนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อมาศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสาขาเกษตรกรรม ซึ่งในวันนี้กลุ่มของดิฉันยกตัวอย่างการทำฟาร์มโคนมของคุณพ่อประเมินจันทศรีณจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีกระบวนการการผลิตของฟาร์มโคนมของคุณพ่อประเมินจันทศรีนะคะ กับคุณปรียวุฒิจันทศรีค่ะ
ครับ มาเราเข้าไปดูกระบวนการการผลิตของฟาร์มนี้กันเลยนะครับ
ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะของการผสมอาหารให้โคนม พี่คะไม่ทราบว่าส่วนผสมนี้มีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนี่ก็คือกากมันครับอันนี้
กากมันสำปะหลังใช่ไหมคะ
ครับกากมันสำปะหลัง ที่เราเอามารองพื้น ก่อนที่จะใส่อาหารข้น
ค่ะ ค่ะ
นี่คือขั้นตอนแรก ที่เราจะเตรียมให้โค
ค่ะ แล้วเราต้องผสมส่วนไหนไปบ้างคะ
ก็มีอยู่ หนึ่งกากมัน สองอาหารข้น ที่
ค่ะ
เป็นกระสอบ
ค่ะ
สามแร่ธาตุ
แร่ธาตุ
สี่กากเบียร์
กากเบียร์
ห้า หญ้าปั่นหญ้าสด
หญ้าสดปั่น
ครับ มีอยู่ห้าอย่าง
มีอยู่5อย่างนะคะ
ห้าชนิด
ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการผสมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่2ของการผสมอาหาร พี่คะ นี่คือการ ผสมอะไรคะ คือส่วนผสมนี้คืออะไรคะ
แร่ธาตุครับ
อันนี้คือแร่ธาตุใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ครับเป็นแร่ธาตุอสค
และตอนนี้พี่เขาก็ผสมแร่ธาตุอยู่นะคะ
เอาเบียร์มาใส่
พอผสมแร่ธาตุเสร็จ แล้วพี่เขาก็จะนำกากเบียร์นี้มาผสมต่อเป็นขั้นตอนที่3ค่ะ โทษนะคะพี่คะพอดีที่ฟาร์มอื่นส่วนมากเขาจะใช้เครื่อง
ครับ
ผสมแต่ทำไมฟาร์มพี่ถึงเลือกใช้ที่จะใช้ผสมเองแบบนี้คะ
คือ ถ้าเกิดเราเครื่องผสมนี่ อย่างแรกที่เจอปัญหาที่ฟาร์มนี้เคยเจอเคยใช้อยู่ก็คือ มันจะไม่ละเอียด มันจะไม่เข้ากันอาหารที่เราใส่ลงไป
ค่ะ
มันจะไม่ ละเอียดแล้วก็วัวก็จะไม่กิน ทำยาก แต่ถ้าเกิดเราทำด้วยมือ ของเรานี่เราเลือกได้ว่าตรงไหนมันไม่ละเอียดเราก็ทำให้มันละเอียดได้
ค่ะ
ดีกว่าเครื่องแต่เหนื่อย
ถึงจะเหนื่อยก็ดีกว่าเครื่องใช่ไหมคะ
แต่ดีกว่าเครื่อง
นี่ก็คือการเสร็จในขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการผสมด้วยแร่ธาตุแล้วก็กากเบียร์ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือขั้นตอนที่4นะคะพี่เขาจะนำอาหารข้นลงไปผสม กับไอ้ที่ตัวขั้นตอนที่1 2 3ที่ผสมมาแล้วนี่ก็คือขั้นตอนที่4นะคะ แล้วนี่คือหญ้าอะไรคะ
เนเปียปากช่องหนึ่งครับเป็นส่วนผสมของอาหารข้นที่เราจะเตรียมให้โค
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายเลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ คือเรา ไปตัดมาแล้วเราก็จะมาปั่น เตรียมอาหารที่ก่อนจะเอาวัวเข้ามา
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่จะเริ่มปั่นหญ้าเลยใช่ไหมคะ
เริ่มปั่นเลยครับ
แล้วเราก็จะมาดูวิธีการปั่นหญ้ากันนะคะ
ปั่นหญ้านะคะทีละ4ต้นนะคะ อันนี้ต้นที่1ค่ะต้นที่2นะคะ ต้นที่3ค่ะ4ต้นนะคะ ในการปั่นหญ้าเราจะเอาหญ้าเข้าในช่องปั่นนะคะ ทีละ4ลำต้นนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเหมือนกับการเราสีข้าวนะคะ ปั่นหญ้าเสร็จตอนนี้ก็จะได้ออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วนี่ก็คือขั้นตอนที่5นะคะคือการนำหญ้าเนเปียปากช่องมาผสมเพื่อให้คลุกเคล้ากับอาหารข้นถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ากันแม่วัวนั้นก็จะไม่กินนะคะ
ก็เราที่เรารู้มันมีความชื้นสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็หญ้าที่เป็นสีเขียวจะมียูเรียเยอะ เราเลยต้องการยูเรียจากหญ้าเข้าไปลงไปผสมกับอาหารดีกว่าที่เราจะเอายูเรียที่เป็นเม็ดมาผสมเพราะว่ามันจะแรงเกินไป
ค่ะ
จากที่เรารอมานานถึง2ชั่วโมง ตอนนี้เราก็ได้มาคลุกเคล้าอาหาร เตรียมเพื่อจะให้แม่โคกินกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ในสถานการณ์การล้างเต้าของโคนมนะคะ เราจะได้ดูดน้ำนมมา คุณแม่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังล้างเต้านมอยู่ค่ะที่เราจะได้น้ำนมที่สะอาด ล้างน้ำเปล่าก่อน
ล้างน้ำเปล่าประมาณกี่รอบคะ
สองรอบค่ะ
พอเราล้างน้ำเปล่าเสร็จหนึ่งรอบนะคะ ก็จะล้างด้วยน้ำคลอรีนนะคะ ที่ผสมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบค่ะ
ในกระแป๋งนี้จะมีน้ำประมาณ 5-6 กิโล อันนี้คือ น้ำคลอรีนฆ่าเชื้อคลอรีนเท่าไหร่ 65% เอามาหมักเป็นน้ำหมัก เอาน้ำใสมาผสมกับน้ำสะอาดไว้จุ่ม liner
ตอนนี้เราก็จะฉีด คลอรีนเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดนะคะ
ประมาณ 15 ซีซี
และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือที่เราเตรียมน้ำคลอรีนที่ผสมกับน้ำเปล่าไว้ เพื่อมาเช็ดเต้านมนะคะ ผ้าที่เราใช้นะคะคือ1ผืนต่อ1ตัวค่ะ
เช็ดน้ำคลอรีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำนมที่อยู่จากตรงเต้าของแม่โคตัวนี้นะคะ เราก็จะรีบออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำเครื่องมาดูดนะคะ เพราะว่าน้ำนมตัวนี้จะมีเชื้อแบคทีเรียค่ะ จะทำให้น้ำนมไม่สะอาดค่ะ แล้วก็ไม่มีคุณภาพนะคะ
หลังจากที่เรานำแบคทีเรียที่อยู่ติดกับปลายหัวนมออกแล้ว เราก็จะทำการรีดนมด้วยเครื่องรีดนมเลยค่ะ
เราไม่เอานมที่มี somatic cell สูง somatic cell หมายถึงมีเชื้อ
เชื้อในเม็ดเลือดขาว
เชื้อในเม็ดเลือดขาวสูง
ซึ่งไม่มีประโยชน์ ต่อร่างกายเรา
นมไม่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพ
ถ้ามันตึงนะคะก็คือว่า ยังมีน้ำนมคงเหลืออยู่นะคะ แต่ถ้ามัน เมื่อไหร่เมื่อนั้นก็คือน้ำนมของ น้องหมอกตัวนี้ก็จะเหลือลดน้อยลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะรวบรวมเก็บน้ำนมที่ได้จากของแม่โคตัวนี้นะคะ เอาไปผลิตเป็นน้ำนมที่มีคุณภาพให้เราดื่มในปัจจุบันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้องถอดเครื่องรีดนมของน้องน้ำหมอกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเต้าของน้องน้ำหมอกยุบลงเยอะมากเลยค่ะ
ที่เราได้น้ำนมของน้องน้ำหมอกแล้วนะคะ เราจะมาทำการกรองอีกทีนึงลงถัง เพื่อจะนำไปส่งที่ สหกรณ์โคนมจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:15 นาทีนะคะ ที่เราได้น้ำนมผลผลิตออกมาเรียบร้อย ที่อยู่ในถังที่มีคุณภาพค่ะ แล้วเราก็จะมาตั้งไว้ที่หน้าฟาร์มของคุณพ่อประเมินจันทศรีนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีรถรับส่งเพื่อที่จะมารับไปขายให้สหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หนูเรียนจันทศรีพร้อมครอบครัวค่ะ ที่ให้เราได้มาศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำฟาร์มโคนม ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ